สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มีแนวมาเม้ามอยหอยสัง เมียฝรั่งเปิดรับบริจาค 19 บาทพี่น้อง เพื่อที่สิไปดูใจพ่อครั้งสุดท้าย พ่อป่วยหนักค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็นอะไรที่อธิบายยาก ดราม่าก็เยอะพี่น้อง เข้าใจเลยว่าเวลาเฮาบ่มีเงินน่ะ เฮามองหาทางออกบ่ได้พี่น้อง บางคนก็ดราม่าเนาะ ว่ามาอยู่เมืองนอก ผัวฝรั่ง กินหรูอยู่แพง อยู่สุขสบาย มีเฮือนมีซานพี่น้อง แต่ละคนบ่คือกัน ต้องมองก่อนว่า มาอยู่ที่นี่ทุกอย่างคือค่าใช้จ่าย ถ้าผัวบ่รวยซัพพอร์ตอีหลีนี่พี่น้อง หินเลยล่ะกับการหาเงิน ต้องทำงานทุกวันพี่น้อง มีกินก็จั่งมีเก็บ มีเก็บก็จั่งมีกิน ทำงานหนัก ตัวเป็นน็อตเป็นสกรูเลยพี่น้องค่ะ สำหรับคนที่ต้องมาทำงานเด้ ยามบ่มีก็บ่มีเด้ อยู่เมืองนอกพี่น้อง สิไปกู้ยืม สิไปยืมไสน่ะ มันลำบากแท้เด้ อยู่นี่เขาโตไผโตมันพี่น้อง ถ้าบ่มีก็คือบ่มี ยามมีก็แม่นอยู่ยามมี เพราะว่าตอนนั้นก็สิบ่ทันได้มีปัญหาคนเจ็บคนป่วยเนาะนี่ ถ้ายามบ่มีคนป่วยก็มาบัดนี้พี่น้อง มันเป็นอิหยังที่แบบอึดอัดเนาะ ฉันสิเว้าสมัยแต่ก่อนเนาะ ฉันไปอยู่เมืองนอก แต่ก่อน 10 กว่าปี ฉันสิมาเมืองไทย ฉันบ่มีเงินเด้พี่น้อง อึดอัด จักสิไปยืมไผ แต่กี้บ่มีโซเชียลจั่งซี้ เพื่อนฝูงในประเทศนั่นก็บ่มีพี่น้อง เก็บเงินอดออม ทั่วฉันสิได้ตั๋วเครื่องบิน พาลูกบินกลับเมืองไทยพี่น้อง มันลำบากแท้ๆ พี่น้อง บัดนี้สมัยเนี่ยมันต่างกัน เปิดรับบริจาคปุ๊บ หาผู้เพิ่นเหลือโตนชาติ เห็นแก่ความตั้งอกตั้งใจของเฮาพี่น้อง เห็นแก่ว่าเฮายามลำบากพี่น้อง เพิ่นเปิดรับบริจาคโซเชียล เพื่อนๆ ในโซเชียลก็บ่ทิ้งกันเด้พี่น้อง บอกเลยว่าเป็นอิหยังที่ดีมาก ถ้าเฮาไปใช้ในทางที่ถูกต้อง ในสิ่งที่เฮาตั้งเป้าหมาย ขอเงินบริจาคเพื่อสิไปซื้อตั๋วเครื่องบิน ถ้าเขาไปใช้จริงจัง มันไม่ใช่สิ่งที่ผิดพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ดราม่งดราม่าเยอะแยะ เอ้า มาอยู่เมืองนอก อยู่สบาย อยู่หรู กินแพง คือมาเปิดรับบริจาคเป็นขอทานแบบนี้ พี่น้อง บันไดชีวิตคนเฮามันบ่คือกัน ยามล้มก็ล้ม ยามสูงก็สูงพี่น้อง ยามสูง ยามพออยู่พอกินก็กินได้ ซื้อได้ ใช้ชีวิตได้ ใช้ความสุขให้ได้ แต่ยามบ่มีพี่น้อง ยามบ่มี 5 บาท 10 บาทก็บ่มี บาทหนึ่งย่างไปแต่นี่ฮอดเข้าเมืองก็ยังบ่มีเด้จ้ะพี่น้องค่ะ สิไปหยิบยืมไผก็บ่ได้เด้ เพราะอยู่นี่เขาตัวใครตัวมัน เพิ่นเฮ็ดถูกต้องแล้วพี่น้องที่เพิ่นเปิดรับบริจาค ตอนนี้เพิ่นก็ปิดรับแล้วล่ะค่ะ นั่นล่ะพี่น้อง คนไทยเห็นใจกัน สู้ต่อไปพี่น้อง บ่ต้องดราม่าหยัง ฟังเหตุผล แต่ละครอบครัวแต่ละชีวิตมันบ่คือกัน ถ้าเฮาไหวสิซอยเพิ่นก็ซอย ถ้าเฮาบ่ไหวก็บ่ต้องจับจุดผิดจับถูก ถ้ามัน เพิ่นเอาไปใช้ในทางที่บ่ดี บ่ควร เดี๋ยวสิ่งเหล่านี้เพิ่นก็สิตอบกลับเพิ่นเองค่ะพี่น้อง บริจาคไปแล้วก็ยกโมทนาสาธุไปพี่น้อง บ่ต้องไปยึดติดอิหยังมากมาย มันบ่หลายดอก 19 บาท แต่หลายคนมันก็หลายเองเนาะ นั่นละ แต่ว่าเพิ่นไปใช้ในทางถูกต้องก็อนุโมทนาบุญไปพี่น้อง เห็นใจกัน มาอยู่เมืองนอก ตัวเปล่าเราเปลือยพี่น้อง แม่นมีผัวอยู่นำกะบางเทื่อผัวก็คือผัวล่ะพี่น้อง ครอบครัวเฮาก็คือครอบครัวเฮา ซ่อยเหลือกันไปเนาะ แม่นบ่ผู้เจ้า เห็นใจกัน